สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาพบพ้อกันอีกครับผมกับช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผมสิพาท่านผู้ชมทุกท่านมาตามต่อนะครับผมกับหลวงพี่ต้นนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ หลวงพี่ต้นเพิ่นก็ให้ไป 039 หรือว่า 036 นะครับ ก็ปรากฏว่าถ้าได้ตัดเล่นนะครับ ก็ได้เข้าก็คือ 06 นะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับผมที่ว่าหลวงพี่ต้นถูกนิมนต์ไปงานบุญผีนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับผม ได้ไปหามาแล้วนะครับ กับหลวงพี่ต้น หรือว่าได้ไปถามมาแล้วนะครับ กับสำหรับตัวเลขแนวทางกับเรื่องราวความฝันในรอบนี้นะครับผม ก็เลยสิเอามาฝากนะครับ ต่อท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในวันนี้หรือว่าในงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 นะครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันนะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับผม ช่วงเช้านะครับเนาะ ฟังเสียงนกนะครับเนาะ เสียงนก เสียงธรรมชาตินะครับเนาะ อีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับนะครับผมความฝันนะครับของหลวงพี่ต้นนะครับ หลวงพี่นั่นนะครับเนาะ หลวงพี่นั่น ก่อนนะครับ ก่อนสิฝันนะครับ หลวงพี่ว่านะครับ ก็ได้นะครับ ไปนะครับ ไหว้พระสวดมนต์นะครับเนาะ ทำวัตรทำหยังนะครับ เรียบร้อยแล้ว เพิ่นว่าจิตสงบจิตว่างนะครับเนาะ ก็เลยนะครับ ผมก็ได้เข้าไปจำวัดนะครับผม ก็ปรากฏว่านะครับ พอนะครับ ได้นอนนะครับ ได้จำวัดได้หลับ เพิ่นว่ากำลังเคิบๆนะครับ ก็ปรากฏว่ามื้อนี้เพิ่นว่านะครับ หลวงพี่ต้นนั่นว่าหลับง่ายนะครับ กำลังเอนตัวลงนะครับ กำลังเคิบๆนะครับ พร้อมภาวนาไปพร้อมนะครับ ก็เลยนะครับ ได้เกิดนิมิตฝันขึ้นมานะครับผม เกิดขึ้นมานะครับ เห็นนะครับเนาะ เห็นนะครับ ด้านหน้าวัดนั่นนะครับผม หน้าวัดเจ้าของนั่นนะครับ ที่ว่าเคยอยู่นั่นนะครับ เป็นแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำ และเป็นห้วยนะครับ เป็นคล้ายๆหนองนะครับ กับเพิ่นว่าด้านหน้านั่นนะครับ บาดนี้เพิ่นก็เลยเห็นผู้ชายผู้หนึ่งนะครับ ผู้ชายนะครับ ก็กำลังหาปลานะครับ หลวงพี่ก็เลยย่างไปเบิ่งนะครับ ย่างไปส่องเบิ่ง ปรากฏว่านะครับ ปลานั่นหลายแฮงนะครับ ปลานั่นขึ้นมาบ้วน มาบ้วนเต็ม คล้ายๆว่าปลาข่อน แต่น้ำมันน้ำหลายนะครับ น้ำมันน้ำมีหลาย แต่ปลาน่ะหลายแฮง แนมเบิ่งก็คือปลาข่อนนี่มันบ้วนมาตอดขึ้นตอดขึ้น หลวงพี่ว่านะครับ หลายแฮง หลวงพี่แนมไปนั่นเห็นนั่นจักเป็นปลาหยังต่อปลาหยังนั่น มีเบิดคู่ปลานะครับ บ่ว่าสิเป็นปลาดุก ปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาขาวนะครับ ปลาอีหยังนั่นล่ะ เพิ่นว่าหลายแฮงนะครับ ขึ้นมาบ้วนนี่เห็นนะครับเนาะ เห็นเกล็ดเห็นหยังมานี่ หลายแฮงหลายคักนะครับ แต่ปรากฏว่านั่นมีผู้ชายผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นถอดเสื้อลงไปจับปลานะครับ จับปลา จับนั่นเพิ่นใส่มือจับนะครับ บ่ได้มีอุปกรณ์หยัง เพราะว่าปลามันหลายแฮง เพิ่นจับ จับ จับแล้วนะครับ เพิ่นก็ใส่ในกะคุนะครับ ในกะคุ เป็นกะคุคล้ายๆ นั่น เพิ่นว่าคล้ายๆ นั่น คือกะคุสีนี่ล่ะนะครับเนาะ กะคุสี จับใส่แล้ว พอจับใส่แล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยขึ้นมานะครับ เพิ่นขึ้นมา หลวงพี่ก็เลยนะครับ คิดว่าลิโตนปลาที่ว่าเพิ่นสิเอาไปนั่น ก็เลยขอ บ่ได้ขอซื่อๆ เด้ ขอซื้อนะครับ พอขึ้นมาแล้วเพิ่นว่า ผู้ชายผู้นั้นก็แปลกนะครับ ทั้งๆ ปลาหลายๆ นั่น เอาขึ้นมาบ่กี่โตนะครับ เอาขึ้นมานั่นแทนที่สิเอาขึ้นมาเต็มกะคุเต็มถัง แต่ผู้ชายผู้นั้นเอาขึ้นมานั่นบ่กี่โตนะครับ หลวงพี่ก็เลยว่าลิโตนนะครับ ก็เลยว่าสิขอซื้อนะครับ สิขอซื้อว่าสิเอาไปปล่อยหลุมหลังวัดนะครับ หลุมหลังวัด พอสิได้เอาไปไถ่ชีวิตมันนะครับ ในความคิดในความฝันนั่น หลวงพี่ก็เลยว่าขอซื้อซะ บาดนี้นะครับ หลวงพี่นั่นก็เลยนะครับ ขอซื้อนั่นก็เลยจกเงินนะครับเนาะ เอามาให้นั่นใบ 100 ใบหนึ่งนะครับ ก็คือขอซื้อนั่นก็คือ 100 นะครับ ขอซื้อ 100 เพื่อว่าสิเอาไปปล่อยอยู่หลุมหลังวัดนะครับ หรือว่าสระหลังวัดนั่นนะครับ บาดนี้ พอขอซื้อแล้วผู้ชายผู้นั้นเพิ่นก็เลยไหว้ เพิ่นก็เลยหยิบเอาเงิน พอหยิบเอาเงินน่ะเพิ่นก็ไปเลย เพิ่นก็เอาวางไว้เลยนะครับ ทั้งคุ ทั้งถังกะคุ ทั้งถังปลานั่นนะครับ หลวงพี่ก็เลยว่าสิเอาไปปล่อยนะครับ อยู่หลุมหลังวัด หรือว่าสระหลังวัดนั่น พอไปแล้วนะครับ ไปหยิบขึ้นมานะครับ ไปหยิบขึ้นมาก็เลยสิย่างไป ได้แนมเบิ่งก็แนมเผินๆ นะครับ แนมเผินๆ ว่ามีปลาหยังแหน่ที่ว่าหยิบขึ้นมา แต่ฮู้ว่านั่นปลามีบ่กี่โตนะครับ ที่ว่าขึ้นมา มันก็แปลกจังหนึ่งนะครับ ถ้าว่าปลาในสระตัวนี้ ในหลุมตัวนี้นั่นหลายปานนี้นั่น ห้วย ถ้าว่าได้มาหาปานนี้ก็สิเอาจนเต็มพู้นแหล้ว เอาจนไปบ่ได้ เพราะปลาน่ะหลายแฮง มันบ้วนขึ้นมา ตอดขึ้นมานั่น เต็มเลยในน้ำมันเต็มเลยปลานั่นนะครับผม เพิ่นก็เลยย่างไปนะครับ นี่ล่ะ สิเอาไปปล่อย หลวงพี่ต้นก็เลยว่านี่ล่ะ เรื่องราวความฝันของหลวงพี่ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็เลยนะครับ เล่าสู่ช่างนุฟังนะครับ ช่างนุก็เลยขออนุญาตนะครับ หลวงพี่ต้นนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เพราะว่าสิเอามาตามต่ออีกนะครับผม ถือว่านะครับผม เป็นงวดต่องวดก็ว่าได้นะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับผม ที่ว่าหลวงพี่นะครับ เพิ่นตีให้นะครับ เพิ่นว่าปลาเนี่ยครับเป็น 8 จับนั่นนะครับ จับนะครับเป็น 7 นะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับผม มือก็เป็น 5 นะครับผม ก็เลยว่า 875 นะครับผม หรือว่า 8 สำหรับงวดนี้นั่น เห็นปลาหลายแฮง คือว่าสิมา 8 อีกนะครับเนาะ มี 8 แน่นอนเพิ่นว่านะครับ สำหรับหลวงพี่ต้นนะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับ เงินที่ว่าซื้อนะครับผม ที่ว่าซื้อนั่นก็คือ 100 ก็คือ 100 นะครับผม ก็อย่าลืมตัดเล่นนำแน่กันแล้วกันนะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ว่าช่างนุให้ไปนะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับผม บ่ว่าตัดเล่นนำแน่นะครับ ทั้ง 2 ตัวหรือว่า 3 ตัวนะครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ กับเรื่องราวความฝันของหลวงพี่ต้นนะครับผม ถือว่าเอามางวดต่องวดนะครับเนาะ เพราะว่าช่างนุกะหลังจากเลขออกแล้วกะนะครับ กะได้ไปทำบุญนะครับ ก็เลยได้ไปสอบถามนะครับหลวงพี่นะครับ หลวงพี่ก็ว่าฝันแล้วนะครับ ฝันพอดีนะครับเนาะ เพราะว่าก็ได้ถือว่ามาโทมนะครับเนาะ มาโทมได้ไปวัดพอดี ก็เลยได้ไปถามนำนะครับเนาะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลวงพี่นะครับเนาะ ฝันนั่นนะครับเนาะ ที่ว่าเห็นอายุนะครับเนาะ อายุคนตายนั่น ที่ว่าในกรอบรูปนั่นของหลวงพี่นั่นนะครับ ให้ก็คือเห็นเป็น 39 ปีนะครับ 39 หรือว่า 36 นะครับ ก็ได้เว้าอยู่นะครับเนาะ เพราะว่าเลข 6 หรือว่าเลข 9 นี่มันก็ตัวเดียวกันนะครับผม แล้วก็สำหรับนะครับ คนที่ว่าไปร่วมงาน มีแต่ผีนะครับเนาะ เป็นอันนี้ก็เลยตีให้เป็นเลข 0 นะครับผม ก็ปรากฏว่าก็ได้เข้าของหลวงพี่อีหลีนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เลยนะครับ ถือว่าได้ความฝันของหลวงพี่ต้น ถือว่ามาตามต่องวดต่องวดก็ว่าได้นะครับเนาะ สำหรับในวันนี้นะครับผม สำหรับนะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนะครับผม ที่ว่าได้ไปนะครับ แสวงหาหรือว่าเรื่องราวความฝัน หรือว่านะครับ ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ หรือว่ามักนะครับ เรื่องราวความฝัน หรือว่ามักตัวเลข หรือว่าของผู้ใดนะครับเนาะ ก็อยากให้ช่างนุได้ไปตามต่อนะครับ ช่างนุก็สิไปตามต่อมาให้ หรือว่าเอามาฝากนะครับเนาะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ คอมเมนต์มาได้นะครับ ทักทายพูดคุยกันนะครับผม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือว่าซอยตีซอยแปล เรื่องราวความฝันว่าเป็นตัวเลขแนวทางตัวใดนะครับผม ก็สามารถซอยช่างนุได้นะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ